ส่งงานติดตั้ง ARM หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง อันนี้เข้าออกด้วย Optech นะครับ มีเซ็นเซอร์ในตัว ประตูนี้เป็นชุดที่หนึ่งครับ ส่งงานติดตั้ง ศูนย์ป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง ชุดที่สองครับ อันนี้เป็น ARM สองห้าศูนย์ เข้าออกด้วย Optech ครับ มีระบบ Safety ในตัว